โอ้ยง่วงปลุกหมวยมา ฮัลโหล เปิด vlog ตลอนทัวร์กินกินเที่ยวเที่ยววันนี้เรามาเริ่มกันที่ ร้านชานมไข่มุก ที่อร่อยที่สุดเท่าที่พี่เคยกินมา แต่ว่าเรามาลุ้นกันว่าร้านมันจะเปิดหรือเปล่า เราต้องเสี่ยง อดกินร้านยังไม่เปิด เดี๋ยวค่อยมาใหม่ จากที่เราอกหักจากชานมไข่มุกไปนะคะ เราก็หาอะไรกินแต่ก็นึกไม่ออก นึกไปนึกมาเรามาโผล่พัทยาเฉยเลยค่ะทุกคน แล้วคือทุกคนดูเดี๋ยวจะให้ดูถนนพัทยาวันนี้นะคะ วันที่ 24 กันยา
สี่
2564 พัทยาแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนถนนโล่งมาก เดี๋ยวพี่ตัดภาพให้ดูเด้อ นี่ดูดิ อย่างกับกรุงเทพสงกรานต์อ่ะ ไม่มีรถเลยอ่ะ ใจหายเหมือนกันเนาะ อยากให้กลับมาเป็นสถานการณ์ปกติไวๆ เนี่ยขับมาหลายนาทีแล้วนะ ก็ยังโล่งอย่างนี้อยู่เลยอะทุกคน แล้ววันนี้วันหยุดด้วยนะคะ หยุด3 วัน เฮ้ยแต่เมื่อกี้ใส่แมสแล้วแสงมันดูไม่ชัด
อืม
เราได้มาเจอบุฟเฟ่ชาบูซูชิ ถูกมากค่ะ จาก 299 ก็ว่าโอเคแล้วนะ ลดเหลือ 199 เข้าไปอีก ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฟิน ฟินเฉยๆเหรอ
ฟินชาบู
ฟินชาบูพัทยานะคะ มันจะอยู่ตรง Outlet ไฟนาว ยังไม่ถึงพัทยาดีถ้าเรามาจากกรุงเทพ ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นจริงๆเราก็ไม่ได้ดูรีวิวอะไรมานะ แต่ว่า เราเห็นป้าย ว่ามันมีโปรโมชั่น 299 แต่ว่าตอนนี้มันลดเหลือ 199 เท่านั้นเองทุกคน ได้ทั้งชาบู ย่างชีส มีซูชิด้วย เดี๋ยวเราลองไปดูไปกินกันดูว่าจะเป็นยังไงในราคา 199 ว มันก็จะมีลายบุฟเฟ่ใช่ไหม เขาก็เลยแถม เขาก็เลยให้ถุงมือเรานะคะ คนละข้าง <laughs> ไม่ใช่คนละคู่ด้วยนะ คนละข้าง น่ารักมากเลย อันนี้เราก็สั่งชาบูมีน้ำซุปต้มยำกับน้ำดำ อ๋อ อันนี้ก็ของเรานะคะ อันนี้เราเพิ่มเงิน 80 บาท เราก็จะได้กระทะย่างเนย กระทะย่างชีสขึ้นมาอีกอันนึง นะคะ ลายบุฟเฟ่นะคะ ก็จะประมาณนี้ทุกคน ก็ไม่เยอะไม่น้อยเนาะ โอ้ ใดๆคือมีน้องจุรุ้ง หมูหมึกจุรุ้ง ก็มีครบอยู่เด้อ มีพิซซ่าญี่ปุ่นกรุบกรุบ ของทอดนิดหน่อย อันนี้ของร้อนนะคะ น่าจะเป็น หัวปลาแซลมอน ดีๆเราชอบเดี๋ยวเอาอันนี้ ข้าวผัดคุณหนู ข้าวผัดคุณหนู อันนี้เป็นของเย็น มีน้ำแข็งใสแล้วก็ผักสลัดกรอบๆเย็นๆเนอะเขาแช่น้ำแข็งให้ด้วยน่ากินมาก เรากำลังงงกับน้ำนะคะ คือเขาให้เรายกไปทั้งขวด เลยเหรอ อ๋อ ไปถามพนักงานมาแล้ว เขาให้เราเปิดขวดใหม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่ เปิดแล้วก็เท แล้วก็ขวดวางไว้ที่เดิม แล้วหมดก็มาเติมใหม่จ้า มาดูของชาบูนะคะ ก็จะมีสันนอกสันในสไลด์ 3 ชั้น เต้าหู้ อันนี้หัวปลา หัวปลาแซลมอน นึ่งซีอิ๊วนะคะ ต้มซีอิ๊ว <laughs>
เจอก้างเจอปลา ถึงไปถ่ายที่หม้อมันนะ
น้องหมึกจิ๋ว อ๋อ หมึกจิ๋วกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ โอ้ย เคยไม่หกไหมเนี่ย เราได้กินซูชิแซลมอนในราคาบุฟเฟ่ต์199 บาท คุ้มอยู่นะ อันต่อไปที่เราตักมาเป็นหัวแซลมอน ต้มซีอิ๊ว ขออภัยที่ตักมาดูไม่ค่อยน่ากิน เพราะว่าพี่ชอบกินแบบตรงที่มันเป็นหนัง อย่างเงี้ยมันก็เลยจะสีดำๆ แต่ก็คือหนังตรงเนี้ยมันก็จะนุ่มๆลื่นๆเหมือนเจลลี่อะ อร่อยมากเลย อาจจะเบา กินหมดแล้วค่ะ รีวิวร้านฟินชาบูที่เราไปกินกันเมื่อกี้นะคะ ก็คือคุ้มมาก 199 มีกุ้ง หมึก หมูก็มีสันคอด้วย เพราะว่าพี่ชอบกินสันคอไง มันไม่ค่อยแข็งใช่ไหม แล้วก็น้ำ แต่ว่าน้ำเนี่ยเขาจะคิดตั้งหากแก้วละ 45 บาทเป็น refill ก็เป็นน้ำอัดลมน้ำหวานอะไรอย่างนี้ใดๆ ก็ อร่อยไหมก็อร่อยกินได้ แต่คุ้มมาก คุ้มมากที่มัน 199 เอง แต่ว่าปกติมัน 299 นะ แต่วันนี้มันเหลือ 199 ใครแวะผ่านไปผ่านมาก็ลองมากินกันดูนะคะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะไปทะเล แต่ว่าพอเห็นถนนโล่งแบบนี้ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูแถวชายหาดดีกว่าว่า ตอนนี้ชายหาดพัทยาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คิดว่าก็น่าจะไม่ค่อยมีคนหรอก เพราะขนาดตรงสุขุมวิทรถยังน้อยขนาดนี้เลยอะเดี๋ยวเราไปดูที่ชายหาดกันค่ะ เราอยู่เส้นพัทยาเหนือเข้าชายหาดแล้วนะคะ ใจชื้นแล้วทุกคน รถติดเหมือนเดิมจ้า แต่เราก็ยังมุ่งหน้าไปดูบรรยากาศที่ชายหาดกันนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ต้นหาดพัทยา ซ้ายมือเราก็คือ ไม่รู้ <laughs> อุ้ยมีว่าวว่าวน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยเขาฮิตเล่นว่าวกันเหรอ ทำไมมีว่าวเต็มหาดเลยอ่ะ รถก็เยอะอยู่นะ พัทยาเริ่มกลับมาคึกคักประมาณสัก 30% น่าจะได้ แต่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะเป็นคนไทย เนี่ยรถจอดเต็มเลย ผ้าใบเตียงผ้าใบก็มีคนนั่งอยู่บ้าง พอสมควร น้องพยายามวิ่งหนีพี่เอาไปดิ เฮ้ยเราเพิ่งรู้ว่าพัทยามันมีส่วนที่มันไม่มีเตียง อย่างนี้ด้วยอ่ะ เป็นโซนที่ไม่มีเตียงผ้าใบก็ สวยดีเหมือนกันเนาะ สำหรับโซนที่มีเตียงแต่เตียงใครที่ยังคิดถึงเสน่ห์ของเตียงผ้าใบพัทยาบางแสนก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนแรกเราก็ว่าจะแค่ขับรถนั่นแหละ แต่ว่า แพ้ทะเล ก็ขอลงมาหน่อย จะว่าคึกคักมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวอะทุกคน ตอนลงมาเดินอะ มันก็เหมือนไม่เหมือนพัทยาเมื่อก่อนอยู่ดีอะก็เหงาเหงาอะ มันก็เป็นอารมณ์ที่ยัง ใจหายอยู่ดีอะ แต่ตอนเนี้ย เดินมาถึงไหนไม่รู้ หารถไม่เจอ เดี๋ยวพี่เก็บ ภาพถนนข้างทางมาฝากก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เราอยู่หน้า แถวแถวหน้าฮิลตันพัทยา อ่ะเจอรถแล้วไปก่อนนะคะ ไปแล้ว Glass House Silver มากินกาแฟกันที่ The Glass House พัทยา แต่เป็น Glass House Silver นะทุกคนมันจะอยู่ที่พัทยาเหนือ เพราะถ้าเป็น Glass House ใหญ่อะรู้สึกจะอยู่พัทยาใต้เนาะ ไป เป็น ทางเข้าเดียวกับคอนโดนะคะ เป็นคอนโดติดทะเลแล้วก็ร้าน Glass House ก็จะอยู่เดินเข้าไปในคอนโดอีกทีหนึ่งทางนี้ค่ะ ให้เป็นทะเลด้วยดีกว่า เอาไปเลือก ตั้งแต่ทางเข้ามาก็น่ารักมากเลยมีมุมถ่ายรูปให้เราด้วย ว่าแล้วก็ถ่ายรูปให้เราเลยค่ะ เดี๋ยวเขาไม่ใส่รูปเสียงแช่แช่
เออ เอาเถอะ
ร้านคนน้อยมากเลยโล่งๆเฮ้ยวันนี้เป็นวันหยุดนะ ไม่ค่อยมีคนเลยแต่ร้านน่ารักเนาะ เราอยู่ในร้านแล้วนะคะทุกคน ก็จะมีความ new normal มีเมนูที่อยู่ในซองพลาสติกเขาน่าจะคลีนมาแล้ว แล้วก็ให้มาแบบนี้ ก็มาเลือกกันเลย เดี๋ยวเราหากาแฟก่อน
ชากลิ่นวานิลาไหม
ได้
มันไม่มีระดับความเข้มไงคาเฟอีน
โอเค
อันนี้จะมีระดับ
เราเลือกชากลิ่นวานิลานะคะ ไม่เคยกินมาก่อน จะเป็นยังไงเนาะ ทำไมเขาถึงมีสิ่งนี้บนโต๊ะ
มันซูมอาหาร
เราเจอสิ่งนี้บนโต๊ะแล้ว
ซูมกล้องตัวเอง
เรารู้ได้ไงว่าเราใส่ตายาวอ่ะ เราต้องทำไอ้ทำส่องเมนูอาหาร ช้อนก็จะถูกแช่มาในน้ำร้อนเรียบร้อย เพื่อฆ่าเชื้อโรค อันนี้คือช็อกโกแลต green tea cake นะคะ ข้างบนเหมือนเป็น white chocolate เนาะที่ขูดฝอยๆอ่ะ แล้วก็เป็นเหมือนมูส green tea ข้างมี layer ของสตรอเบอรี่แล้วข้างล่างเหมือนเป็นชั้น คุกกี้ป่ะ ช็อกโกแลต เราต้องกินคำเดียวให้ครบทุก layer นะคะ แลบลิ้น อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยตรงข้างบนน่ะมันเป็น white chocolate ใช่ไหมมันก็จะหวานหวานแล้วก็ layer ต่อมาเป็นชาเขียวมันจะขมนิดๆมันจะหวานน้อยแบบขมๆมันๆแบบดีอ่ะ แล้วก็ตัดเปรี้ยวด้วย layer ที่สามเป็นสตรอเบอรี่เหมือนเป็น เจลลี่เออ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเค้กช็อกโกแลต ก็จะขมอีกนิดนิดอย่างเงี้ยมันก็แบบขมมันเปรี้ยวหวานขมมันอะไรเงี้ยแบบเรารวมกันแล้วแบบอร่อยอ่ะ ดีมาก ถ้ากินกับชากลิ่นวานิลานะคะชาวานิลาไม่เคยกินมาก่อน หอมมาก อืม เหมือนอยู่ในวังยังไงไม่รู้ว่าแบบกลิ่นมันแบบกลิ่นแพงมากแบบดีดี ถ้าจะได้ภาพหน้าปกตรงนี้นะ เราก็อิ่มอร่อยเรียบร้อยทั้งของคาวของหวาน ชากาแฟ ตอนนี้พี่อยู่ที่หาดวงอมาตย์ขอปิด vlog ด้วยภาพพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ ตรงนี้นะคะ อย่าลืม subscribe ช่องเราด้วยนะ